สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับตุ๊กเพชรยูนิตตามเคย นะคะ ตอนวันนี้ตุ๊กจะพาทุกท่านมาชมกับตัว Innova นะคะ ตัวนี้ Innova 2.4G ค่ะ ดูใหม่และสวยมากค่ะ ตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 699,000 เข็มไมล์จะอยู่ที่ 30,000 นิดๆเองค่ะ ตัวนี้ รถเพิ่งเข้าเลยค่ะ นี่ ตัวกระจังหน้านะคะ จะเป็นสีดำ สีดำตัดกับตัวสีรถเลยค่ะ ทะเบียนจะอยู่ที่ 6กไก่ยอยักษ์9150ดูตัวรถนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูล้อกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กมาจากโรงงานเลยทีเดียว ยังดูใหม่อยู่เลยค่ะ ขอบจะเป็นขอบ 16 นะคะ ดูดอกยาง ตัวนี้ยังดูใหม่หมดเลย ตัวล้อจะเป็นตัว ใช้ดันลอป สวยมากค่ะ ไม่มีขอบ บิ่นหรืออะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ยังเป็นขอบใหม่ๆที่มาจากโรงงาน สภาพรถสวยมากค่ะ ตัวไฟมองข้างนะคะ จะเป็นกระจกไฟฟ้า จะมีขอบ ไฟเลี้ยวให้ด้วย มาดูตัวขอบรถกันนะคะ ตัวด้านข้าง ก็ยังจะดูใหม่ดู ทุกอย่างไม่มีรอยชนค่ะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีจมน้ำ จะมาดูด้านหลังกันจ้า ตัวนี้จะมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังมีไฟเบรกให้ด้วย ดูตัวไฟหลังจะเป็นไฟ LED ตัวหนังสือทุกอย่างมีครบค่ะ ดูใหม่มากค่ะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วย 2 จุดนะคะ ด้านหลัง สวยมากนะคะ เรามาดูด้านในกันดีกว่านะ ไปชมพร้อมๆกันเลย ด้านในจังดูใหม่มาก มาดูตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ กำมะหยี่ ซึ่ง ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลย ตัวนี้ สวยมาก คอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้า ก็จะมีจอ LED ให้ด้วยนะคะ คือตัวใหม่ๆตัวนี้จะเป็นออกมาใหม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถกัน นี่ ตัวหน้าจอนะคะ สวยมากค่ะ สวยที่มากมากเลย ดูพวงมาลัย สามารถปรับเปลี่ยนที่หน้าจอหน้าที่หน้าพวงมาลัยได้เลย ตัวนี้จะเป็นจอ LED เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ทุกอย่างยังดูใหม่หมดเลยนะคะ ขนาดตัวแผ่นตัวปิดตัวนี้นะคะ ตัวนี้เรายังไม่ได้แกะออกมาเลย ตัวไฟระบบไฟนะคะ ด้านบน มาจากโรงงานยังไงก็อย่างนั้นสวยอยู่ทีเดียวค่ะ ไฟ สามารถเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เห็นไหมเอ่ย สวยมาก คือตัวนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปนะ บอกได้เลยว่ารถของเราใหม่ใหม่ทุกคัน ขนาดตัวไมล์นะคะ จะอยู่ที่ไมล์จริงๆนะ อยู่ที่ 38,443 ตัวนี้รถก็ไม่ค่อยจะได้ใช้งานค่ะ เป็นพวกรถที่แบบค่อนข้างใหม่ คือออกมาไม่เท่าไหร่ก็ ลูกค้าก็นำมาขายได้เลย เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสาร จะเป็นด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลัง ตัวแอร์ ตัวปรับเปลี่ยนแอร์ ตัวนี้ สวยมากค่ะ แล้วก็ไม่อึดอัดนะคะ ตัวนี้จะโปร่งมากค่ะ ตัวรถค่อนข้างที่จะนั่งสบาย ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ ใหม่และสวยมากค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ พาไปชมทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาหาตุ๊กได้นะ 0992392343 ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ